สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 27 พฤษภาคมนะคะ 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบค่ะ คนวันอาทิตย์มี Temperance นะคะ มี High Priestess นะคะ มี แล้วก็มี พระสังฆราชนะคะนะเขาบอกวันนี้คนวันอาทิตย์นะคิดอะไรลังเลนะคะทำอะไรเนี่ยครึ่งครึ่งกลางๆตัดสินใจไม่ค่อยถูกนะคะหรือว่ามีบางอย่างต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ ว่าไงคะ มีบางอย่างต้องอาจจะมีบางอย่างต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะหรือว่ามีความลังเลสับสนนะคะนะคิดแล้วคิดอีกคิดไปคิดมาคิดกลับไปกลับมาหรือมีความไม่นิ่งไม่แน่นอนไม่ stable นะคะนะ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะนะ เลือกไม่ถูกจริงๆนะคะแล้วก็เขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็มองได้ว่านะคุณมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะนะอาจจะมีเรื่องของการ มูเตลูเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหรือว่าสภาวะอารมณ์คุณนะสวิงนะคะต้องบอกเลยนะสภาวะอารมณ์สวิงเดี๋ยวคิดมากนะคะเดี๋ยวจิตตกเดี๋ยวดีใจนะคะเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้นะคะเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวดีนะคะหรือว่าเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวดีนะคะประมาณนี้นะคุณต้องพยายาม ควบคุมอารมณ์หรือว่า อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้คือเอาใจเข้าหาธรรมะไปเลยนะคะก็สามารถเหมือนกันนะคะสามารถทำได้ดีเหมือนกันนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะนะมันจะขึ้นจะล่องได้ง่ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะถ้ามันเปลี่ยนแปลงจริงๆก็ดีค่ะหรือว่าที่ผ่านมาคุณเกิดขึ้นแล้วนะคะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วนะคะแต่ถ้าสมมติเจ้าชะตาได้ไพ่ใบนี้ก็ถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงให้คุณ movement นะคะหรือว่าให้คุณเคลื่อนย้ายสิ่งของจัดโต๊ะทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็หลังจากนั้นมันก็จะมีพลังงานดีๆเข้ามานะคะมีพระสังฆราชอยู่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะหรือว่ามีผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะขอไพ่ทักพิเศษ1ใบ ไพ่บอกว่าเรื่องของความเป็นอยู่ยังดีอยู่นะคะมีความสุขดีนะคะแต่ทีนี้ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของความเจ้าชู้กุ้มกริบนะคะนะหรือน้ำหนักตัวอาจเพิ่มบางคนกินเก่งช่วงนี้นะคะอ้วนขึ้นอะไรอย่างนี้ได้นะคะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์3ใบได้1ดาบนะ ได้ Lover นะคะ แล้วก็มี8ถ้วยนะคะเขาบอกคนวันจันทร์นะเจ้าชะตาได้ไพ่1ดาบนะคะนะกำชัยนะไพ่กำชัยไพ่ winner นะ victory นะคะก็เขาบอกว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเนาะตอนนี้ชอบทำอะไรเป็นคู่ๆทำอะไร มี buddy นะคะมีเพื่อนร่วมงานมีคู่ เรียกว่าคู่ partner อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนเนี่ยนะคะได้พบรักพบเจอคนถูกใจนะคะนะบางคนได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเซ็นเอกสารสัญญาใหม่ๆนะคะหรือบางคนไปจดทะเบียนสมรสก็ได้นะบางคนทำกิจการการงานออนไลน์ก็ได้นะคะมี8ถ้วยนิดนึงก็อาจจะมีเรื่องของการต้องไปรับภาระ รับภาระหน้าที่วางตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวไปทำตรงนั้นก่อนอะไรเงี้ยนายสั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือจำเป็นต้องเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะบางคนจำเป็นบางคนจำใจนะคะนะหรือบางคนมีจบเจ็บจากแต่ก็ คิดว่าไปแล้วดีค่ะว่าไพ่คุณเนี่ยมี victory อยู่ข้างหน้านะคะนะตามนั้นเลยนะคะบางคนก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยไปเดินทางเฉยๆนะคะต่อไปขอไพ่ทักพิเศษ มีเรื่องทักเรื่องการเดินทางวางการวางแผนงานนะคะความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานความมั่นคงที่มากขึ้นนะคะเป็นเรื่องดีๆถ้าสมมติว่าถ้าเดินทางครั้งนี้ก็คือดีค่ะนะคะต่อไปคนวันอังคารบ้าง3ใบ วันอังคาร3ใบนะคะ มี High Priestess นะคะ มี Prince of Cup นะคะก็คือเด็กถือถ้วยนั่นเองนะคะแล้วก็มี เก้าไม้เท้านะคะเขาบอกคนวันอังคารนะช่วงนี้นะคะธรรมะธรรมโมจิตใจเมตตานะคะทำบุญสุนทานบ่อยนะคะหรือว่า สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้อยู่ในเรื่องของเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นมีความเมตตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอาจจะทำบุญบ่อยก็ได้ช่วงนี้นะคะนะก็อาจจะอีกในหนึ่งก็คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเองนะคะแล้วก็มีเด็กถือถ้วยใส่ปลามาให้อันนี้ไม่มีปลานะเด็กถือถ้วยนะคะก็มีโชคมีลาภจากคนอายุน้อยค่ะนะคะหรือว่าอาจจะมีคนอายุน้อยมาส่งข่าวดีหรือคนที่ไม่ได้อายุน้อยก็ได้อาจจะแก่กว่าเราก็ได้แต่ลักษณะเขาเป็นเด็กอะนะร่าเริงสดใสนะคะตัดผมหน้าม้าตัวเล็กอะไรก็ว่าไปนะคะมีก้าวไม้เท้านะอาจจะมีความเบื่อหน่ายเซ็งนิดนึงวันนี้หรือว่าอีกในหนึ่งคืองานมันเยอะแยะอยากจะแยกร่างทำเหลือเกินนะคะนะเบื่อหน่ายเรื่องการงานก็ได้นะคะอาจจะทำเยอะทำไม่ไหวทำไม่ทันนะคะงานประดีประดังนะคะประมาณนี้ก็ได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ7เหรียญนะคะไพ่บอกว่าสิ่งที่ลงทุนลงแรงไว้วันนี้ยังไม่เห็นผลหรอกนะมันต้องใช้เวลานะคะมันต้องใช้เวลาในอนาคตเนี่ยจะเก็บเกี่ยวได้ดีแน่นอนนะคะตามนั้นเลยต่อไป คนวันพุธนะคะ3ใบ คนวันพุธมี Devil มี Hermit นะคะ แล้วก็มี6ไม้เท้านะคะ เขาบอกว่าคนวันพุธนะ เจ้าชะตาได้ Devil ใช่ไหมคะ ในวันที่ 27 เนี้ยนะ เขาบอกทำอะไรด้าน dark dark มันขึ้นนะคะนะ วันนี้ก็ต้องสะกดด้านมืดของตัวเองให้ดีๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะเห็นแก่ตัวเป็นพิเศษ จะอยากได้อยากมีเป็นพิเศษนะคะนะจะมี passion สูงนะคะนะเรื่องของเสน่หาอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มันก็จะแบบเป็นพิเศษอีกมากเป็นพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นต้องสะกดด้านมืดให้ดีๆนะคะนะวันนี้เราทำอะไรเรื่องแบบนี้มันจะขึ้นหมดเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของเวรเก่ากรรมเก่าที่จะต้องมาพบเจอกันนะคะ ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้บางทีมันก็ไม่อยากบอกไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดใช่ไหมนะคะ แต่มันไม่อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวเสมอไป มันอาจจะเป็นเรื่องในทางที่เรามองว่ามันไม่เห็นจะผิดอะไรเลย แต่ฉันทำตามใจตัวเองมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องสะกดอารมณ์ด้านมืดของตัวเองไว้ บ้างนะคะนะ มี Hermit เข้ามาด้วยนะคะ Hermit ก็เขาบอกว่าคุณทำอะไรเนี่ยนะ ถ้ามันมีปัญหาหรืออะไรก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรมีคือค้นคว้าหาความรู้นะคะ หรือวันนี้เขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องของทางด้าน คุณอาจจะได้พบเจอครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่าไปหาคนที่เขามีความรู้หรือว่าไป take course ต่างๆนะคะ เรียนออนไลน์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะมี6ดา6ไม้เท้านะคะเขาบอก6ไม้เท้าเนี่ยเรื่องของหน้าที่การงานมันดีขึ้นสบายขึ้น flexible มากขึ้น หรือบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะก็น่าจะมาจากความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคะ ตามนั้นเลย ขอไพ่ทักพิเศษนะคะ ได้ Queen Cup นะคะไพ่บอกว่าคุณแม่คิดถึงหรือเปล่านะติดต่อคุณแม่บ้างใครที่อยู่ไกลแม่นะคะนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของคนที่หนุนหลังนะคะเป็น backup ที่ดีที่คอยให้กำลังใจนะคะเป็นคนเป็น support ที่ดีให้เรานะคะให้กลับไปขอบคุณเขาหรือว่าโทรหาเขาคุยกับเขาบ้างเขาอาจจะคิดถึงคุณอยู่นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งเขาก็บอกว่าคนที่เคยให้เรากินนะให้เรา นึกถึงเขาบ้างนะคะตอบแทนเขาบ้างนะคะ มันจะเป็นคุณกับตัวคุณเองเท่านั้นเองนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสมี10เหรียญ ไว้ ยืมตังค์ มี9ถ้วยนะคะคนวันพฤหัส มี โอ้โห1เหรียญเนี่ยรอดไหมเนี่ย รอดไหม ฮะ เงินจะทับแหละ ไหวไหมคะ มีทั้ง10เหรียญทั้ง1เหรียญนะ9ถ้วยนะวันนี้กินดีอยู่ดีการเงินดีอิ่มหนำสำราญอิ่มจังตังอยู่ครบ <laughs> นะคะนะมันจะดูเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไงอ่ะนะตังล้อมรอบซะขนาดนี้นะคะความเป็นอยู่ก็ดีดีเนาะนะคะตามนั้นเลยนะหรือวันนี้นะคะอาจจะมีทีมงานบริวารที่ดีก็ได้นะคะแต่ว่าเรื่องตังมันต้องได้บ้างแหละนะหรืออาจจะเป็นโชคดีข่าวดีใดๆนะคะคือวันนี้ happy พูดเลยนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษ ดูสิไพ่ทักพิเศษก็ยังดีอีกนะวันนี้พร้อมหน้าพร้อมตาอบอุ่นนะคะ happy ending ไพ่จบที่ happy ending อ่ะคุณเอ้ยเบียร์จะพูดเลยในรอบกี่เดือนเนี่ยวันพฤหัสวันนี้ดีดีที่สุดเลยเนาะดิฉันลุ้นมานาน นึกถึงคนที่มาเม้นบอกว่า ขอให้ดวงว่าคนวันพฤหัสดีด้วยเถอะ <laughs> นะดิฉันเห็นเม้นแล้วดิฉันนะสงสารสงสารนะวันนี้ดีสมใจนะคะขอให้ดีอย่างนี้ตลอดไปนะต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์3ใบคนวันศุกร์สู้เขา ได้อยู่นะ Prince of Cup นะคะอัศวินถือถ้วยThe Star แพ้ที่ไหน และสุดท้ายเป็น Judgment นะคะก็ไม่แย่ นะฮะ not so bad เขาบอกว่า วันเจ้าชะตาได้อัศวินถือถ้วยนะคะวันนี้จะได้โชคลาภข่าวดีหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะบางคนได้รถใหม่นะคะบางคนได้พบเจอคนรักคนถูกใจคนที่เป็นโสดนะฮะคนโสดเนี่ยอาจจะพบเจอคนสวยคนหล่อคนงามนะคะถูกอกถูกใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนนี้แหละ ผู้หญิงในฝันผู้ชายในฝันฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้นะคนนี้สวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของ The Star นะบางคนมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะนะของตัวเองนะคะหรือว่าไปทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะแต่มันจะสุขสำเร็จสมหวังดีนะคะหรือบางคนมีความสมหวังเรื่องใดเกิดขึ้นด้วยในวันนี้นะคะมี judgment นะคะ judgment เขาก็บอกว่า สิ่งที่รอคอยมันสิ้นสุดแล้วนะคะเราจะได้รับคำตอบในสิ่งที่เราอยากรู้นะคะเฝ้าถามมาตลอดหรือเฝ้ารอคอยมาตลอดนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของผลนู่นนี่นั่นออกนะคะนะผลวีซ่าผลตรวจเลือดตรวจโรคได้นะคะนะ ตามนั้นเลย มีอีกในหนึ่งก็คือบางคนอาจจะเดินทางไปโรงพยาบาลนะคะไปรับผลเลือดอะไรก็ว่าไปนะคะก็เป็นได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อุ้ย คิงเหรียญ ไพ่บอกว่าวันนี้นะเจ้าชะตามีความมั่นคงทางการเงินดีหรือว่ามีนายทุนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนายทุนเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจทางการเงินเป็นแบงก์ก็ได้นะคะเป็นผู้ให้เงินกู้ก็ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ที่เขามีทรัพย์มากๆนะคะก็อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะมาพูดคุยเรื่องมรดกนู่นนี่นั่นหรือว่าไปเจรจาดีลอะไรกันอยู่นะฮะมีนายทุนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือถ้าไม่ได้มีนายทุนเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างใดเขาบอกว่าการเงินคุณดีปังปุริเย่นะคะต่อไปไปต่อที่คนวันเสาร์นะฮะ คนวันเสาร์3ใบ The Sun ก็มาเอาสิ ไพ่ดีๆกันทั้งนั้นนะPage of Wands นะฮะก็คือ Prince of Wands นั่นเองนะฮะ และสุดท้ายเป็น The Lovers นะคะเขาบอกว่าคนวันเสาร์เนี่ยนะสดใสค่ะวันนี้นะดูดิ นี่ก็แสงสว่างนี่คือแสงสว่างและนี่คือแสงสว่างนะคะวันนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดละคุณนะคะแถมยังมีบริวารที่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วทำอะไรสามารถทำได้ดีเยี่ยมเลิศนะคะแถมมี partner ที่ดีหรือว่าผู้ช่วยที่ดีมีคนรู้ใจหรือว่ามี buddy ที่ดีนะคะนะความรักถ้าพูดถึงเรื่องของความรักความรักสดใสมีความซื่อสัตย์ต่อกันมั่นคงนะคะพูดถึงเรื่องของการงานนะมันเป็นแสงสว่างนะคะก็หมายความว่างานของคุณเนี่ยรุ่งแน่นอนนะคะขอให้คุณโฟกัสกับมันเท่านั้นเองนะคะนะ เรื่องเพื่อนเรื่องคู่ทุกอย่างดีหมดนะคะวันนี้ดวงแข็งโป๊กนะคะทำอะไรทำได้เลยนะคะคือตัวเนี้ยสปอตไลท์สาดมาที่คุณคนเดียว <laughs> ทั้งเวทีสาดคุณคนเดียวนะคะยิ่งกว่ามิสแกรนด์ <laughs> นะขอไพ่ทักพิเศษ โอ้ไพ่ทักพิเศษยังเป็นดูสิ อัศวินถือถ้วยจะมีคนนำโชคลาภข่าวดีมาให้ถ้าคนที่พบคู่จะได้พบคู่ถูกใจนะคะนะแถมเป็นคู่แท้ด้วยนะคะนะเป็นคนสวยคนหล่อคนดีนะคะตามนั้นเลยนะคะสำหรับคนโสดขอให้เจอเด้อต่อไปจบแล้วเนาะ7วันเกิดนะคะเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ